ดร.ถาวร คูนิราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งร่วมทำบุญครบรอบวันก่อตั้งโรงเรียนอุบลวิทยาคม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี พร้อมเปิดป้ายอาคารโดม ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมศิษย์เก่า ครอบครัวบำนาญ มูลนิธิเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอุบลวิทยาคม ร่วมทำบุญผ้าป่าเพื่อการศึกษา สร้างโครงหลังคาเวที โดมและพื้นคอนกรีตอาคารโดมโรงเรียนอุบลวิทยาคม เพื่อใช้ประโยชน์ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเป็นสมบัติของลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานี ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นายชาลีใสขาวรองผู้อำนวยการโรงเรียน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลวิทยาคมกล่าวว่า โรงเรียนอุบลวิทยาคม เป็นโรงเรียนประถมศึกษาแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งโดยพระครูอุบาลี คุณูประมาจารย์ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ สถานที่ตั้งโรงเรียนตั้งอยู่ที่วัดสุปัตนารามวรวิหาร เมื่อแรกตั้งเปิดสอนทั้งภาษาไทยและภาษาบาลี ต่อมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กระทรวงธรรมการ หรือกระทรวงศึกษาธิการ เตรียมการสร้างโรงเรียนให้เป็นเอกเทศ จึงได้เช่าที่วัดหนองยาง ซึ่งเป็นวัดร้าง เป็นสถานที่ก่อสร้างอาคารเรียน โดยทำสัญญาเช่าปีละ สิบสอง บาท เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้ดำเนินการสร้างอาคารเรียนเป็นรูปทรงปัญญา เจ็ด ห้องเรียน เสร็จเรียบร้อยแล้วย้ายนักเรียนที่เป็นฆราวาสมาเรียนที่วัดหนองยาง ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน
วันนี้โรงเรียนอุบลวิทยาคมนะครับได้จัดทำบุญเนื่องในวัน ก่อตั้งโรงเรียนอุบลวิทยาคมวันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อย สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โรงเรียนได้ดำเนินการ ก่อสร้างโดมซึ่งเป็นการร่วมทุนทั้งผู้ปกครอง นักเรียนคุณครูและบุคลากรทุกภาคส่วนได้งบประมาณส่วนหนึ่งซึ่งเป็นงบบริจาค มาก่อสร้างโดมจนสำเร็จนะครับจนสำเร็จวันนี้ก็เลยได้ ตั้งชื่ออาคารโดมนะครับเป็นอาคาร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีโรงเรียนอุบลวิทยาคมเพื่อเป็น เอกลักษณ์ว่าคณะครูและศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียนทั้งกรรมการสถานศึกษาได้ร่วมกันก่อสร้างนะครับโรงเรียนอุบลวิทยาคมเป็นโรงเรียนแห่งแรกก่อตั้งมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับวันนี้จนทำบุญระลึกถึงบุรพคณาจารย์ โดยเฉพาะเจ้าคุณพระอุบาลีเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเป็นโรงเรียนแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับ